เรา เผ่าไทย ต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมรัง จากถิ่นเก่า ไทยในแดนทองแหล่งดีคนของไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรัก โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น กัน อันตราย เผ็ดร้อนเย็นเยือก
กองทัพไทย กองทัพของชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ประชาชน จารึกประวัติศาสตร์ในการก่อร่างสร้างชาติของความเป็นชาติไทย ทหารถือเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความเป็นชาติของชนชาติไทย พระมหากษัตริย์ไทย ได้ทรงนำกองทัพเข้าทำศึกสงคราม บรรพบุรุษของไทยได้พลีเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อพิทักษ์รักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ จากการรุกรานของเราอริราชศัตรู วีรกรรมอันห้าวหาญเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำยุทธหัตถีและได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ปรากฏพระเกียรติยศแผ่ไพศาล เกียรติภูมิของกองทัพไทย เลื่องลือไกลไปในทุกสารทิศ จึงได้กำหนดให้วันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย เพื่อให้เหล่าทหาร ไพร่ฟ้า อาณาประชาราษฎร์ และปวงชนชาวไทย ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในฐานะจอมทัพไทย และทรงพระมหากรุณาธิคุณต่อผืนแผ่นดินไทย เพื่อที่จะได้เทิดทูนและสืบสานเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ที่ได้ดำรงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และคงศักดิ์ศรีของความเป็นชาติไทย มาในทุกกาลสมัย ให้ตราตรึงไว้อย่างมิรู้ลืม กองทัพไทย ได้ปรับปรุงโครงสร้างและระบบงานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไป โดยได้มีการตราพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้น ซึ่งกำหนดให้กองทัพไทยมีหน้าที่เตรียมกำลังกองทัพไทย การป้องกันราชอาณาจักร และดำเนินการเกี่ยวกับการใช้กำลังทหารตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม และมีกองบัญชาการกองทัพไทยทำหน้าที่ในการควบคุม อำนวยการ สั่งการ และกำกับดูแลการปฏิบัติของเหล่าทัพ กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ จะทำหน้าที่ในการเตรียมกำลัง และการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อการพิทักษ์รักษาเอกราช อธิปไตย ความมั่นคงของรัฐ สถาบันพระมหากษัตริย์ ผลประโยชน์ของชาติ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเพื่อการพัฒนาประเทศ จากภารกิจที่ได้รับมอบดังกล่าว กองทัพไทยถือว่าการพิทักษ์ รักษา ปกป้อง และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง โดยดำเนินการจัดกำลังถวายความปลอดภัย การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกโอกาส นอกจากนั้น กองทัพไทยยังได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้รับผิดชอบ และปฏิบัติในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งถือเป็นความเร่งด่วนแรก ทั้งเป็นผู้ปฏิบัติโดยตรง และบูรณาการความร่วมมือในการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานอื่น โดยมีศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อทำหน้าที่วางแผน อำนวยการ ประสานงาน และบูรณาการการดำเนินงาน เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ และโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงของเหล่าทัพ และตำรวจตระเวนชายแดน ให้สอดคล้องตามแนวพระราชดำริ ในการป้องกันประเทศ มีศูนย์บัญชาการทางทหาร ทำหน้าที่ควบคุม อำนวยการ และสั่งการ ในการปฏิบัติการร่วมต่อศูนย์ปฏิบัติการเหล่าทัพ ซึ่งมีการจัดกำลังและวางกำลังตั้งแต่ยามปกติ ตามแผนป้องกันประเทศอย่างมีเอกภาพและทันเหตุการณ์ สามารถป้องกันเอกราชและอธิปไตยด้วยความเด็ดขาดและรวดเร็ว โดยพร้อมที่จะปรับระดับการปฏิบัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในทุกรูปแบบได้ในทันที นอกจากนี้ได้เตรียมความพร้อมและปรับปรุงแผน คำสั่ง และข้อบังคับที่เกี่ยวข้องให้ทันสมัยและเหมาะสมกับสถานการณ์ ปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ พัฒนาสนามฝึกร่วมของกองทัพไทย ให้มีระบบการฝึกที่เหมาะสมและครอบคลุมทุกสถานการณ์ ทั้งในระดับหน่วยจนถึงการฝึกร่วมระหว่างเหล่าทัพ และการฝึกผสมกับมิตรประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การฝึกทดสอบแผนป้องกันประเทศ รวมทั้งมีการบูรณาการระบบการส่งกำลังและซ่อมบำรุงร่วม ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน มีการจัดเตรียมทรัพยากรจากทุกภาคส่วนอย่างเป็นระบบ ในลักษณะการผนึกกำลังเพื่อการป้องกันประเทศ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐ กองทัพไทยได้รับมอบหมายให้มีส่วนร่วมอย่างสำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆ จึงได้สนธิขีดความสามารถที่มีอยู่จากทุกเหล่าทัพ รวมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐ เสริมสร้างความสงบสุขและความปลอดภัยของประชาชนในชาติ อาทิ การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมาย ส่วนการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กองทัพไทยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ สนับสนุนการปฏิบัติให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับภารกิจด้านการต่อต้านการก่อการร้ายสากล มีศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นหน่วยปฏิบัติหลัก โดยจะขึ้นการบังคับบัญชากับคณะกรรมการนโยบายและอำนวยการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายสากล เมื่อเกิดเหตุการณ์การก่อการร้ายสากลขึ้น ในด้านการพัฒนาประเทศ กองทัพไทยได้ดำเนินงานพัฒนาประเทศและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามยุทธศาสตร์การพัฒนาเพื่อความมั่นคง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจในท้องถิ่นธุรกันดาร ควบคู่ไปกับการพัฒนาเพื่อจัดเตรียมระบบพื้นที่ตามแนวชายแดน สร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบต่างๆของประชาชนในพื้นที่ ให้อยู่ดีกินดี บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ กองทัพไทยได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทย เพื่ออำนวยการ ประสานงาน สั่งการ และกำกับดูแล การปฏิบัติด้านการบรรเทาสาธารณภัย โดยมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศเป็นหน่วยขึ้นตรง บูรณาการการปฏิบัติกับทุกภาคส่วน ทั้งในด้านการป้องกัน เช่น การสร้างเขื่อน ฝายทดน้ำ การขุดลอกคูคลอง และการสนับสนุนรัฐบาลในการป้องกันการเกิดอุทกภัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้า เช่น การช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัย ภัยแล้ง และดินโคลนถล่ม รวมทั้งการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติอย่างยั่งยืน ด้วยการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพิทักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ทั้งนี้กองทัพไทยพร้อมให้การสนับสนุนการดำเนินการตามแผนแม่บทสำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนของรัฐบาลอย่างเต็มขีดความสามารถ ในด้านการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับมิตรประเทศ กองทัพไทยถือเป็นภารกิจสำคัญที่จะต้องสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศเพื่อนบ้านและประเทศในกลุ่มอาเซียน รวมทั้งดำเนินการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารในด้านต่างๆ เช่น การแลกเปลี่ยนการเยือน การแลกเปลี่ยนด้านการฝึกศึกษาเป็นต้น นอกจากนั้นยังได้จัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติการเพื่อสันติภาพและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกรอบขององค์การระหว่างประเทศ ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วรวม สิบแปด ภารกิจ โดยล่าสุดในห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กองทัพไทยได้จัดผู้แทนจากกองทัพเรือ เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการกองกำลังทางเรือ ซี ที เอฟ หนึ่งห้าหนึ่ง รับผิดชอบในการควบคุมและกำกับดูแลกำลังทางเรือจากประเทศต่างๆ จำนวน หก ประเทศ พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการ ปฏิบัติงานภายในกองกำลังผสมทางทะเล เพื่ออำนวยการและประสานงานกับกำลังทางเรือของประเทศต่างๆ รวม ยี่สิบหก ประเทศ ในพื้นที่อ่าวเอเดน ชายฝั่งประเทศโซมาเลีย นอกจากนั้นได้จัดกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ซึ่งเป็นหน่วยขนาดกองพันทหารราบผสม ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพผสมสหประชาชาติ สหภาพแอฟริกา ในดาฟู ประเทศซูดาน ในห้วงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งนับเป็นกองกำลังเดียวที่จัดจากประเทศนอกแอฟริกา และนอกจากจะปฏิบัติภารกิจทางด้านยุทธการแล้ว ยังปฏิบัติภารกิจด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ด้วย อาทิ การเผยแพร่โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การก่อสร้างที่พักอาศัย โดยพัฒนาใช้วัสดุที่ทำจากดินในพื้นที่เป็นต้น ทั้งนี้จากผลการปฏิบัติดังกล่าว ทำให้กองกำลัง เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ได้รับความชื่นชมและการยอมรับจากนานาชาติเป็นอย่างมาก ปัจจุบันกองทัพไทยยังคงจัดกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายอำนวยการ และผู้สังเกตการทางทหารของสหประชาชาติในประเทศซูดาน และบริเวณพื้นที่ชายแดนประเทศอินเดียและปากีสถาน เพื่อความสันติสุขของโลก และนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่ประเทศชาติต่อไป จากสภาพแวดล้อมทางด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไป ภัยคุกคามได้เปลี่ยนรูปแบบและขยายขอบเขตกว้างขวางมากขึ้น เช่น ปัญหาการก่อการร้าย ปัญหาความขัดแย้งทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม ปัญหาความมั่นคงของมนุษย์และมั่นคงทางสังคม ทำให้กองทัพมีความจำเป็นต้องปรับตนเอง เพื่อให้สามารถที่จะเผชิญกับภัยคุกคามดังกล่าว ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กองทัพไทยได้กำหนดทิศทางในภาพรวมกองทัพในอนาคตไว้ดังนี้ ปรับปรุงโครงสร้างการจัดหน่วยและระบบงานให้กระทัดรัดทันสมัย มีความคล่องตัวและอ่อนตัว เพื่อให้เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย พัฒนาขีดความสามารถและองค์ความรู้ของกำลังพลในทุกระดับ เพื่อให้เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย พัฒนาขีดความสามารถและองค์ความรู้ของกำลังพลในทุกระดับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยในการปฏิบัติภารกิจทางทหารในทุกๆด้าน ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ขวัญและกำลังใจของกำลังพลและครอบครัว ให้สามารถปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยี และระบบการบังคับบัญชา พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยการเสริมสร้างความไว้วางใจ การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ผสมผสานขีดความสามารถทั้งจากภาครัฐและเอกชน ในลักษณะบูรณาการ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานร่วมกัน ทั้งนี้ การที่ประเทศไทยจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด กองทัพไทยได้เตรียมความพร้อมเพื่อให้ก้าวเข้าสู่การเป็นกองทัพชั้นนำแห่งประชาคมอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิ โดยการประสานความร่วมมือกับมิตรประเทศในด้านการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติ ด้านความมั่นคงทางทะเล ด้านการรักษาสันติภาพ ด้านการแพทย์ทหาร และด้านการต่อต้านการก่อการร้าย กองทัพไทยขอยืนยันว่า มีความพร้อมในการปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน รวมทั้งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และจะเสริมสร้างความเข้มแข็ง เพื่อเป็นหลักประกันให้เกิดความมั่นคงของรัฐสืบไป